โอ้นี่โอ้นี่
Das habe ich rechne es weg, damit du siehst, wenn du.
นี่นะคะ ตรงนี้ได้สี่อัน เก็บมันเก็บเห็ดสนุกสนุก สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาเก็บแอปเปิลไว้เพื่อนๆ พอดีเมื่อกี้ข้างบ้านโทรมา เขาจะมาเก็บ เขาจะมาเก็บแอปเปิล ยายก็เลย มาเก็บอีกหน่อย ต้นไหนที่มันอร่อยเนาะ เก็บอีกหน่อยก็คือจะได้ไม่ต้องบอกเขาว่า เออต้นนี้ไม่ต้องเก็บนะอะไรอย่างเงี้ย จะได้ให้เขาเก็บไปเลย อยากเก็บต้นนั้นก็อยากเก็บต้นไหนก็เก็บไปเลยอะเนาะ อีกสัก ครึ่งชั่วโมงเขาจะมา <laughs> ยายขอเก็บก่อนนะ นะคะ นี่นะคะ ในตะกร้าหนึ่ง สองต้นนี้ สองต้นนี้เดี๋ยวยายจะไปเก็บต้นแดงข้างหลังนู่น อีกตะกร้าหนึ่ง นี่
Okay. Ja, dort oben noch.
ไปเดี๋ยวยายจะไปเก็บสีแดงๆลูกสีแดงๆนั่นอีกกระป๋องหนึ่งก็พอ เนาะที่เหลือก็เอาไว้ให้เขาเก็บ ข้างบ้านแล้วก็จะมี เอ่อ จะมีคนในหมู่บ้านอีกเดี๋ยวยายไปถ่ายทางโน้นให้ดูนี่นะคะ ก็ยังเหลือเหมือนเดิม แอปเปิล นี่ ลูกเบลเลอร์เลยทางโน้น อ่าเนาะ นี่ก็ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ ยังเหลือ ฮะ ต้นนี้ไม่ใหญ่แต่ก็อร่อย ไม่ใหญ่นะคะ แต่อร่อย อืม ต้นลูกเล็กๆลูกเล็กๆ ด้านนู้นโต๊ะเต็มเลย นี่เห็นปะ เห็นหรือเปล่าแอปเปิลนี่ เห็นกันไหม นี่ นี่นะคะ ลูกสวยสวย เห็นไหม เต็มเลย นี่นี่ แดงเป็ดเลย แดงเป็ด แม้วันนี้มาไล่ไปเก็บเห็ดเพื่อนๆ <laughs> เมื่อคืนมากินข้าวบ้านยายวันนี้ไปเก็บเห็ด เมื่อกี้เขาเอาเห็ดถ่ายรูปเห็ดมาโชว์ได้มาตั้งเยอะมาลัย อืม อ่าตกในพื้นเยอะแยะไม่สนใจเนาะ จะมางับเอาในกับครุใหญ่ อ่านางพื้นเยอะแยะไม่กิน ไม่กินหรอกเล่น <laughs> สวยนะมันสะท้อนแดดเพื่อนๆโอ้สวยจริงๆเลย สวยสวย แฟนยายทำหมูรมควัน <laughs> เดี๋ยวไปเก็บวอลนัทใบวอลนัทร่วงหมดแล้วนะคะนั่น ใบวอลนัทอันนี้ใบเกาลักอันนั้นใบวอลนัทอันนั้นใบเชอรี่ หมูรมควันนะคะ นี่ ฟีเอ่อคลิปยาย อย่าว่านะเพราะว่าคลิปยาย ตั้งแต่เกิด <laughs> มั่ว เพราะยายตาม ตะถ่ายตามความจริงไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบตัดต่อเป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรกับเขานะ นี่นะคะอันนี้ก็เอฟใช่เก็บวันก่อนนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะไม่ใช่ว่าจะเอาไว้กินหมดหรอกเพื่อนๆก็คือ ยายจะเอาไว้ฝากแบบว่าเวลาคนมาหาหรือจะไปหาใครก็ฝากเขาแล้วก็จะเอาตากแห้งไปเรื่อยๆด้วยนะยายก็เก็บอีกเนาะ เดี๋ยวเลือกไปแช่ตู้มั่งอะไรมั่งก็ เก็บตามไปเรื่อยๆอันนี้เก็บ ไว้ก่อน <laughs> อันนี้เขาเก็บ <laughs> จะมีไหมเนี่ย <laughs> โอน เป็นเป็นเนี่ย ลืมเพื่อนๆลืมเก็บวอลนัท ปกติไม่เคยไม่เคยเคลียร์เนาะ ไม่เคยเคลียร์มันก็อยู่แบบนี้ของมันไปไอ้ ย่อยสลายไปของมันไปนะอืมแต่ว่าลืมเก็บวอลนัทเนี่ยใบมันร่วงหมดแล้ว สวยมากเลยนี่โอ้ นะเพื่อนๆดูดิอุ้ย มันมันมันส่องแดด เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง พาไปดูหลังบ้านนะเดี๋ยวไปดูหลังบ้านนะ หลังบ้านยายไปหมดแล้ว หลังบ้านยายไปหมดแล้วนะคะ มันร่วงหมดแล้วเอ้ยสวยอ่ะอุ้ยสวยจริงๆอ่ะเพื่อนๆมองในกล้องมันไม่มีแดดสะท้อนตาไง มันเลยสวย เดี๋ยวยายขอกลับมาทางนี้ก่อนเพราะว่ามันย้อนแสง ไปตกหลุมด้วยเนี่ยแทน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  แทนแทนแทนไปหมดแล้ว นะแค่แป๊บเดียวเอง ไม่นานไม่นานเกินรอมันก็ไปหมดแล้วอันนั้นต้น ต้นอะไรนะ ต้นเอ่อ ผักกุมนะคะเหลืองๆนั่น ดูวัดทักดู วัด
Also Pilze wären, dann Sanuk.
แฟน
Arbeit, Sanuk.
แฟนยายก็ว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆก็บอกตาตาเก็บเหมือนเก็บเห็ด เก็บเหมือนเก็บเห็ดแต่สนุกว่า ก็ใจพูดนะพี่เพื่อน มา
Viele, wenn du drüber läufst, denkst du down, du tappst da.
ตั้งกล้อง มาตั้งกล้องเอาเก็บเหมือนเก็บเห็ด โอ้นี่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 ไหนอีกไหนอีกโอ้นี่นี่ โอ้นี่โอ้นี่
Da ich rechne es weg, damit du siehst und du.
นี่นะคะตรงนี้ได้สี่อัน เก็บมันเก็บเห็ดสนุกสนุก โอ้สนุกสนุกสนุก เอามาไม่สบายโว้
Ja, eben. Wenn du läufst, da tappt der dauernd das Weg. Und wenn du weg hast, dann ist so viel.
เก็บมันเก็บเห็ด ยายบอกว่า ไม่เก็บเหมือนเก็บเห็ดนะคะคนจริง จริงๆไม่ใช่ว่าจะเก็บหรอกพอดีมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมันลูกใหญ่เพื่อนๆก็เลยเสียดายมันเนี่ยมันต้นใหม่ต้นใหม่ ต้นใหม่เนี่ย <laughs> มาแล้วเพื่อนๆข้างบ้านมาแล้ว ข้างบ้านมาแล้ว Guten Tag Guten Tag Guten Abend
Guten Tag, guten Tag. Was machst du? Nüsse lesen?
Ja.
Sind sie klein dies hier?
Dieser Baum schon ein bisschen groß.
Größer.
ไว้หน่อยไว้หน่อย
Na, äh, der ist doch blind, ne? Da fallen die schön.
นะคะ <coughs> เขามาเก็บเอาสอง ตอนนี้คือเอามามาเอาสองตะกร้าเอาตะกร้ามาสองอัน ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาอีกหรือเปล่านะ อืม อืม นี่นะคะเพื่อนๆยายจะเอาแอปเปิลมาไว้ในลังเนี่ย ไม่ใช่ลังหรอกตู้เย็น เนาะตู้แช่แข็ง สมัยก่อน เออเดี๋ยวจะเอามาใส่ตอนนี้แฟนยายขนไปไว้ข้างหน้าบ้านหมดแล้ว เดี๋ยวจะเอามาใส่ไว้ในนี้ มันจะอยู่ได้นาน เนาะ นี่นะคะสี่วันไม่ได้เก็บไข่เพื่อนๆได้ไข่ห่านสองฟอง ไข่ไก่น่าจะแปดฟองเนาะสี่วัน ขยันขยันไข่มากๆเลยปกติหนาวเขาจะไม่ไข่นะ อันนี้ ไข่ดีจังเลย มีคนบอกว่าให้ยาย ทำบ้านให้ มันอยู่ไม่ได้เพื่อนๆมันต้องบ้านแบบอยู่ในบ้านเลยเลย บ้านปูนบ้านอะไรเลยแบบนี้อยู่ไม่ได้มันหนาวเพื่อนๆต้องเป็นบ้านปูนเลยเลย อ๋อ